มาสวัสดีครับพี่น้องยามมองนำกันครับผม
เอาขึ้นเรือเอาขึ้นเรือ
นี่นี่
ใส่ล่ะ
พี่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 
นั่นนั่นเอาขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ใช่ใช่ใช่
เออทายกูเห็นอยู่นั่น
หางมองไง
เออเอายุกขึ้นเรือเลย ค่อยๆค่อยๆมันสิขาด โอ้ยซ้ำกันเนาะหมู่เอาขึ้นเรือ เออ
อุ้ยอีกอีกอีกคุณไง
เออ โอ้ยมันน้ำขึ้นได้นี่
กระสูบครับกระสูบ
อืม ค่อยค่อย ปลดปลดซะก่อนมันบ่ขาดดอก หลายหกเลยนี่ โอ้กูสิให้ บางในโทรสั่งให้กูก็น่ากูซื้อแม่นเองมองจากปาก
หลังก็มีข้างหน้าก็มีครับพี่น้องเฮ้ย
อืมเอาเห็นอยู่นั่น อืม
เห็นบ่
อืม
โอ้โห ติดใหม่สี่ตัวเลยเนาะ
ห่วยกูนั่งแนมอยู่ ปลอมสองอันจนจมลงน้ำเนาะนึงเถื่อ
เด็ก
กูหันบ่มาซื่อๆถ้าเอามุงมันน่ากูว่า
ปาก
เห็นบ่กูส่วนมึงมื้อเช้ามึงว่ามึงแต่งตัวก่อนมึงว่า มันบอกกูเอิ้นหมู่มายามมันมากูบ่ พุ่นนอใส่ไปพุ่นอีกจักปากนอ
งาน
จักสองปากสี่จักสองพันนี่ เฮ้ยพุ่นยกให้คนเบิ่งแหน่พุ่น
ของไงครับ
อืม
เอาว่าง
วางลงนั่น
มันสิดีดออกวะ
บ่ปล่อยรอดมันบ่เต้นเลยปลานี่ สารสั่งสั่นสั่นมันอันไปปลดเอาตัวนั้นก่อนจังจังสั่นมาให้เงียให้ให้มองลงจม
มาเห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
เห็นบ่เนี่ย
เห็นแล้วนั่นเขาเติดอยู่เนาะ นั่น ดึงดึงไปดึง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 ข่าวเรือดึงข่าวมองไปเออให้เรือไป เออ ดึงไป นั่นแหละเอาขึ้นเรือมันกอขางเรือนั่นแหละพ่อวันนี้ อืมพูน เติบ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 อยู่พุ่น บักบัดมันเห็นอยู่อ่ะเบื้องแน่กูยามพุ่นสิว่าจังซี่ ได้ฝีมือบักม่วงอยู่ว่างอยู่เด้อเป็นไรอ้ายฝีมือข่อยวางสิเด้อ พอได้กินบ่วางคันคันบ่พอได้กินสิฟันถิ่มวางสิ <laughs> คันมันเข้าเหนียวมันปั่นมันบ่รุดหรอก
โอ้ยคนที่จะปวดออกยากเลย
แม่น สองโลขึ้นอยู่ในนี่เนาะ
โอ้กระสูบนี่
อืม
สูบมันคือใหญ่คักใหญ่นี่เนี่ย
โอ้ยมันตัวหน่อยโพดซ้ำนี่ ทำไมไม่ลงไปไปไปปลดเอาพุ่นมา
สูบใหญ่ มันรุดเด้อ พันอยู่นี่สิบัดนี้
อืมโอ้ยคันมันเข้าพันปานนั้นก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ปลามันสิเข้ามาจังว่าทางนั้นมันบ่ถูกติล่ะทางนี้ลัดไว้ก่อนเนาะ
ทางผมถืออยู่เด้
หึ
ทางผมถืออยู่เห็นดึงดอมดึงดอมอยู่
มึงเห็นอยู่บ่
อืม
แม่นแม่งปากตัวกูว่าบ่แม่นว่าซั่นโอ้ย มันคือเสียงเฒ่าๆกูว่าโอ้ยเบอร์มันกูว่ากูว่าสิปิดอะไรกูก็ว่าเบอร์บักมุ่งก็คักกูว่าโอ้ย ยังพ่อใหญ่ว่าผากเมื่อยกูว่า
เด็กหัวบ่ได้หัวเด็ดซื่อๆ ขาด
นั่น สั่นสั่นหวานจังถิ่มลง
ขาด
กลางเลยเป็นปีสองปีพุ่นโอ้ยเขาซื้อรถแล้วมอง เขาสั่ง